เอาล่ะครับ สวัสดีครับ LazyCUTx ครับ วันนี้จะเปิดคลิปแปลกเลยนะครับ มาในธีมโจรสลัดเลยนะ ก็หลังจาก Skull and Bone นะครับ เกมของ Ubisoft นะครับ ปล่อยให้เล่นช่วง Open Beta นะครับ ก็ได้เข้ามาลองเล่นเนาะ ผมก็จะมารีวิวให้ฟังแล้วก็ เล่าประสบการณ์นะครับ ว่า เกมนี้เป็นยังไงนะ ก็ ไม่ใช่ Sea of Thieves Skull and Bone นะครับ Skull and Bone เป็นเกม Action Adventure นะครับ ในธีมโจรสลัด ใช่ แล้วก็เป็นแนว RPG ด้วยก็มีการเติบโตของผู้เล่นนะ ก็คือเราสามารถอัปเกรดเรือ ตกแต่งเรือปรับเปลี่ยนอาวุธ เสริมเกราะนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีการเลือกได้ว่าผู้เล่นจะเป็น trade เรือ เป็นเรือ trade สินค้า หรือจะเป็นเรือปล้นสะดมก็ได้นะครับ เลือกได้นะครับ ก็หลังจากเข้าเกมมาใช่ไหมเกมก็จะส่งให้เราเป็นเล่นเป็น เรือลำใหญ่ก่อนนะ มันก็จะสอนเราเล่น แล้วก็เนื้อเรื่องก็จะแบบเรา เรือแตกแล้วเราก็ต้องกอบกู้ชื่อเสียงกลายเป็นหัวหน้าโจรสลัดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะโดนซัดขึ้นมาบนฝั่งเข้าสู่หน้าสร้างตัวละครแล้วก็พอสร้างตัวละครเสร็จปุ๊บเราก็เจอลูกเรือเก่าเราครับที่ยังจงรักภักดีกับเราอยู่ เขาก็จะเสนอว่าให้เราเอาเรือลำเล็กเนี่ยลำเล็กที่ผมอยู่ดูในคลิปเนี่ยนะ เขาก็จะเอาให้เราเอาเรือลำเล็กอะไปกอบกู้ชื่อเสียงตัวเองซะไปเริ่มทำงานเอาตัวรอดได้แล้ว แรกๆแล้วก็ประทังชีวิตด้วยการตกปลาเนาะ เอาหอกขว้างใส่ปลาเอาปลามาย่างกินเป็นเสบียงให้ลูกเรือได้นะ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พอเราดำเนิน quest ไปสักพักหนึ่งนะครับเขาก็จะสอนเราเก็บเกี่ยวทรัพยากร อัปเกรดเรือสร้างเรือนะครับพอเราได้เรือลำแรก พอเราเปลี่ยนเรือลำแรกเป็นเรือลำใหญ่ขึ้นใช่ไหมเขาก็จะสอนเราสร้างปืนใหญ่ craft ลูกกระสุนตกแต่งติดตั้งอะไรพวกนี้สอนหมดเลย พอคุณได้เรือที่คุณต้องการแล้ว คุณก็ไปบู๊ได้เลยผมลืมบอกอย่างหนึ่งเรือนะครับเรือเกมนี้จะแบ่งออกเป็น3สายนะครับ จะมี DPS มีแท้งแล้วก็มี support ตามชื่อเลย DPS damage เยอะ แทงก็เลือดเยอะใช่ไหมแล้วก็ support ก็ support นี่ก็น่าจะเป็นเรือวิ่งเร็วนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ถ้าอ่านมาไม่ผิดนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับ ช่วงที่ผมออกไปล่าของนะครับ มันจะมีการล่าด้วยการล่าเรือหรือปล้นเกาะด้วยนะดูนะเดี๋ยวผมจะเอาเรือลำแรกที่ผมได้มาไปบู๊นะครับ เอาละแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนผมนะครับ กด Super Thanks Super Chat ได้หมดเลย ส่วนใหญ่ผมจะเล่น War Thunder นะ แต่ว่ารอบนี้มาแปลกผมชอบมากเลยเกมนะโจรสลัดเนี่ย Sea of Thieves ผมก็เล่นนะ แต่ว่าเพื่อนผมเลิกหมดละ ก็เลยนั่นแหละ เอาเป็นว่าขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม ได้เวลาออกล่าแล้วครับ เอาละโอ้ลูกเรือเราเพียบเลยเว้ยเรือลำนี้ ได้เรือขั้น2ละ เรือลำนี้นะครับ เป็นสาย DPS นะ อย่างที่เห็นใน ตอนเราสร้างนะมันจะมีให้เลือกนะครับโอ้มี3เกียร์
Captain, grab your spyglass so we can identify those French leeches.
เลยเหรอมีหลายเกียร์เลย อ่าฮะโอเคใช้ปืนใหญ่ยิงด้านข้าง2กระบอก ด้านหน้า2กระบอก โอเค ส่วนด้านหลัง <laughs> ไม่มีอาวุธ
To oblivion!
เอ้ยมันอะไรนะ เขาเรียกว่าไงนะ
I seem to be wrecked in that gale!
ต้องล่า เราจะล่าครับ เขาร้องเพลงด้วยว่า เจ๋งมาก
Captain, what can we toss?
อีก รีโหลดนานมากเลยลำนี้ ทำไมไม่ยิงคันกระสุนก่อนวะ อ๋อ ก็คือสามารถไอ้นี้ได้ใช่ไหม ขึ้นเรือเขาได้ ปลาฉลามคงไม่กล้าห้าวแล้วล่ะ โอ้โห ห้าวครับห้าว โอ้ย โอ้ยแปลว่า เราจะใช้ stamina นะครับ ในการเร่งความเร็วสูงสุดชั่วขณะหนึ่งนะ เห็นไหม เราเอาอาหารอะ เขาเรียกว่าไงนะ เอาอาหารมาเร่ง ไหนวะ อาหารอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีอาหารผมได้ใส่มาเนี่ย มันเอาไว้เติม stamina ให้อันนี้เราได้ครับ เติม stamina ให้ลูกเรือเราได้เวลาเราเร่งเต็ม speed อ่ะ แล้วก็ถ้าเราล่องกับลมจะใช้แค่เกียร์2แบบนี้ ดูซิลำนี้มีอะไรบ้าง ไป ลุย โอ้ยห้าวห้าวโอ้กระตุกกระตุกกระตุก เออ เออ ยิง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  ยิงยิง reload reload โอ้ยตายละตายละ ใช้ก่อนใช้ก่อน กดผิดกดผิดกดผิด ข้างหลังมาโอ้โหเจอป้อมบก ขึ้น บอด
They're ours for the taking!
บอดขึ้นไป เอาเราส่งคนขึ้นไปได้ครับเมื่อกี้ ตอนนี้ส่งคนขึ้นไปอยู่ เออ ฮาวเหรอ ฮาวเหรอ จะเอาเหรอ รุดก่อนรุดก่อน มันจะออกจากเงี้ยละ
Get down!
อุ้ย ไม่โดน กระตุกขึ้นอะไรนักหนาวะ Ubisoft ฮะ ยังไม่ต้องขึ้นมาตอนนี้
Let us meet them face to face!
เดี๋ยวจะส่งคนขึ้นไปครับเลยส่งขึ้นไป เอาขึ้นไป ขึ้นไปสิ
Our spirits are dwindling, Captain!
ไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น เอาใหม่ ตีข้างไป ตีขนาบเขา อ๋อกดผิดอีกแล้ว
Get us in range and I'll blaze!
เอออ๋อ เออ ไหนละระเบิดทิ้งไปเลยแล้วกัน โอ้ ไป กลับฝั่งก่อน ซ่อมเรือก่อนครับ ฮาวจัด โอ้แต่ไม่น่าจะหมด ผมไม่ได้เอาอาหารมาแน่เลยวะใช่ไหม ก็เอามาดิ เออ
Fuel up! Need you lot in fighting shape!
กระสุนเหลือ140ได้แท่งเหล็ก ได้แร่เหรอ อันคัดกรานิต อ่ะฮะ อันนี้ ไม่เจเนสันคือทิ้ง เดี๋ยวมันจะมีเรื่อง
Catch the wind, friend!
ของเถื่อนครับ มันจะมีสายเทรดด้วย
Let her catch the wind!
ซึ่งถ้าเราเทรดของเถื่อนอ่ะ เราจะได้เงินเยอะใช่ไหม แต่ถ้าหากว่า เรา
It shall be done, Captain!
เจอตรวจด้วยกองทัพเรือ หรือยังไงก็แล้วแต่นะ ถ้าผมอ่านมาไม่ผิดนะ เรา ต้องทิ้งของนั้นให้ทันก่อนที่เขาจะมาเทียบข้างเรือเราได้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะ มัน edit ได้ไหมเนี่ย cooking food ก็มีอะนี่ไง grilled fish นี่ไม่ใช่เหรอ ใช้ hotkey ได้นะครับโอ้โหลมสวน ลมสวน
Hold fast!
อ๋อ มีป้องกันด้วย มีบล็อก อ่าฮะ โอ้โห ลมสวน ลมสวน โอ้โห มัน ก็จริงๆต้องหุบใบไม่เหรอวะ ใช่ไหม
Over the clouds, over there!
โอ้โอ้โคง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  อ่ะร้องเพลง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  โอเคลมไปละ จริงๆว่าจะเอาคนขึ้นเรือตั้งแต่ตอนนั้นเท่าไหร่ใครอะ Material ขะเวล3 Armor Type Treasure Map มีเหล้ามีเงินโหไม่ไหวหรอก ปล้นใช่ไหม Plunder ปล้น ส่งคนขึ้นไปปล้น แล้วไงต่อ อ๋อนี่ต้องรอระหว่างนี้เราต้องคุ้มกันเรือโอเคแล้วไงของมาละ ของมาละ ใครมาวะ ใครมาใครมา อ๋อเขายิงพลุขอความช่วยเหลือ มาละเตรียมตัวเพ่นผมเตรียมหันหัวออกหันหัวเรือออกไอ้นี่ละ โอ้ถ้ามากันหลายคนเราต้องมาเฝ้าวะเนี่ยไม่ให้คนเข้ามาเสริมเนี่ย เอาเร็วๆเร็วๆ ทำงานให้มันเร็วๆหน่อย มาแล้วมาแล้ว เรือเร็วกองทัพเรือมา Enemy reinforcement เร็วๆขอกล่องนึง ขอกล่องนึง โอ้เรือเขาเร็วมาก
They are sitting ducks now! They will know your name, Captain, or we will force it down their throats.
ได้อยู่ ปนต่อเร็วไม่ต้องห่วง เร็วเร็วเร็ว อุ้ยโอ้โหอะไรวะน่ะ ไม่เอาแล้วพี่ผมไปแล้วพี่ไม่เอาแล้วพี่ no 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 no
Extra loot for us!
โอ้ อย่ายิงผมพี่ อย่ายิงผม อย่ายิงผม
Stay right, Captain!
ไปแล้วโว้ย
Boy, I can sit here forever, watching it burn.
ไม่ไหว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 เข้ามาแล้วมาแล้ว โอ้โห เอาใหม่เดี๋ยวไปหาเพื่อนมา ปล้นหมู่บ้านยังเทรดต้องสู้เยอะเลย โอเคครับก็สำหรับวันนี้Skull and Bone ครับ เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะ สนุกมากสนุกมาก ถ้ามีเพื่อนเยอะกว่านี้น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ เพราะว่าเห็นไหม raid เกาะหนึ่งปล้นเกาะหนึ่งนี่ใช้คนเยอะเห็นไหมมอนมาที3ลำ wave 2เงี้ย ผมว่า wave หลังๆมันเอาเรือใหญ่มาแน่เลยว่ะ เอาละครับ แล้วก็เจอกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมนี้จริงๆสนับสนุนผมได้นะครับ ทางช่องทางโดเนทข้างล่าง แล้วก็หรือจะกด Super Thanks กด Subscribe หรือดูคลิปนี้ให้จบก็เป็นการสนับสนุนผมแล้วครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว เมื่อกี้เขายังถมถุยกับเราอยู่เลยนี่ พอเราขึ้นฝั่งหลังจากไปบู๊มาเขาเฮเฮเขายินดีกับเราด้วยครับ เจ๋งจริงๆเลย ผมว่าถ้ายศเราเยอะๆเขาน่าจะคำนับเรานะ เราพอเราเป็นราชาโจรสลัดอะไรแบบนี้แล้วเนาะ ราชาราชนีโจรสลัดอ่ะ เออเว้ย เอาล่ะ ไปจริงแล้ว